สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดชมวิวเขายายเที่ยงนะครับ ก็เดินทางขึ้นมาชม กังหันลมแล้วกำลังหาที่พักคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะได้ที่พักที่ไหน ตอนที่เข้ามาเราสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำว่าให้เราไปนอนที่ททบ5ซึ่งเราก็ไม่เคยไป <laughs> ก็เป็นการ ไปนอนครั้งแรกครับทุกคนก็เดี๋ยวชมกันนะครับ ว่าไปถึงที่นู่นจะมีที่จอดรถสำหรับรถบ้านอย่างเราไหมโอเค ทุกคนยังไงก็ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันว่าเราจะไปนอนที่ททบ5จะเป็นยังไงกัน บรรยากาศตอนนี้คือฝนตกทุกคนเราอยู่บนรถ พายุฝน เห็นไหมแม่ทางนู้น
เห็นครับ
อากาศดีครับ
ใช่เพราะว่าฝนตกมากเลยเพราะว่าถ้ากับข้าวเราเปียกเราไม่ได้กินแน่
นี่ เมนู กับข้าวเราวันนี้ทำบนรถเลยนะครับ
เรียนมาเยอะเลย ฟัง เผ็ดจัง น้ำมันเผ็ดขนาดนี้ ไม่ค่อยกินหมูนี้
แต่พระอร่อยไหม
มีไก่ด้วยนะมีไก่ทอดด้วยหนูกินไก่ไหม
อร่อย เจ้
ไหมคะ
ไม่
ลมเหรอ
ใช่ ช้อนฮะ ช้อนยังไงเป็นน้ำปลา
อ๋อ
ที่จะต้องขึ้น ไป ขึ้นจากตรงนี้
อันนี้เราจะ
มาจากไหนเหรอครับพี่
มาจากขอนแก่นค่ะ ตัวเองมาจากไหนกันนะ
ผมมาสุรินทร์ อันนี้โคราชครับ
อ๋อ เห็นป้าแกบอกว่าลมแรงกว่านี้นะเมื่อวานอะ
อ้าวหนาว
วันนี้ก็
ด้วยกันนะครับ
อ๋อพี่ทานแล้ว ตามสบายเลยค่ะ เจ้าดูมีลิงด้วย
ฮะ
ลิง
ไหน
นั่นไง
เขามีลิงด้วยเหรอ อ๋อมีด้วยนะตัวเดียว
เขาอยู่ข้างบน
<laughs>
ไม่กล้าลงมา
กลัวอะไร
กลัวกลัวบล็อกบล็อกเลย
สวยมากๆเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เรามา
สวย ใช่ครับ ถือว่าเป็นวิวที่สวยมากจริงนั้นบอกตรงเลยทุกคนใครที่แบบ ไม่มีโอกาสได้ไปภูทับเบิกก็มาชมตรงนี้เนาะ
ใช่
มันสวยเหมือนภูทับเบิกเลยเนาะ
รู้สึก คล้ายๆใช่คล้ายๆภูทับเบิกอะ
คล้ายๆนะครับ
ความสูงมันไม่สูงเท่าภูทับเบิกมันก็ได้ feel เดียวกันเลยอะ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่แบบมือใหม่หัดขับเนาะน่าจะมาได้
ใช่ครับ คุณยายบอกว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าจุดชมวิวยายดาว แต่ว่ามันอยู่บนภูอยู่บนเขายายเที่ยงนะครับอยู่ตรงด้านหลังของททบ5ก็วันนี้เรามี เพื่อนสมาชิกสายแคมป์
เพื่อนป้า เจ้าจะพูดอะไร
<laughs> พี่เจ้าบอกว่าอะไรคะ
จะ พี่เจ้าบอกว่าอะไรคะเมื่อกี้ที่คุณพ่อไปก่อน
ข้างล่างอะแสงไฟข้างล่างใช่ไหมมันไม่ใช่ดวงดาวมันคือแสงไฟข้างล่าง
อ๋อเหรอมันคือแสงไฟเหรอลูก
ใช่แต่ว่ามันเหมือนดวงดาวมาก
อ๋อ
คือแบบเอาตรงๆอะพ่ออะอยากได้มุมกล้องแบบเผลอๆอะ
เออ
แล้วแบบเราก็ตั้งกล้องใช่ป่ะแล้วเราก็เดินอะ
เออ
แล้วนางก็เดินมานางก็บอกสวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> คือแบบไม่ เหมือนไม่ได้อ่านกลุ่มแบบ
เหมือนไม่ได้
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มอะเออแบบสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Natta Story คือแบบนางจะมีบทแบบ
ใช่
เหมือนแบบรายงานตัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยนางจะแบบเห็นก็ไม่ได้เราบอกว่าเดินไปลูกเดินไปเดินไปเออ
อืมอืมอืม เอ้ย เดินไป ผลักหลังไปก็ไม่ไป
เดินไปไม่ไหวหนูอยากดูแล้วพอพ่อแม่เดินไปปุ๊บสักพักได้ยินเสียงสวัสดีค่ะ
<laughs>
ใช่ไม่ได้อ่านไลน์
นี่เหมือนหน้าหนาวเลยนะ เย็นอ่ะอากาศเย็น
รู้สึกหน้าหนาว
เพราะเมื่อตอนกลางวันนี่ร้อนมาก
ใช่ตอนกลางวันที่เรามาจากขอนแก่น
ใช่
มาจากบ้านยาย
ใช่ครับ เรามาแบบ ตอนแรกว่าจะขับรถลงไปซื้อของล่างแต่ก็พอมาถึงที่นี่ก็เลย แวะอุดหนุนชาวบ้านแถวนี้
ไม่จริงๆเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบ หรูหราแล้วก็ยุ่งยากเราแบบ
ใช่ครับ ใช่
ซื้อหมูอย่างเงี้ยซื้อในหมู่บ้านก็ได้เพราะว่าคือเอากับย่าก็เติบโตมาใน หมู่บ้านที่เป็นชนบทอยู่แล้ว
ชนบท
คือปกติก็แบบรถพุ่มพวงหรื่
ใช
อรถตรงเตงที่บ้านก็จะเรียกรถตรงเตงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงออฟเป็นเด็กก็ไปเวลาไปเที่ยวอะไรก็นอนตามวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ก่อน
คือเราก็กินอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
กระซิบหลวงพ่อ
<laughs>
ใช่ คือตอนเด็กๆอ่ะพ่อพาคือแบบได้ไปหมดเลยนะ พ่อเป็นครูแม่เป็นครู
อืม <laughs>
แล้วมันจะมีปิดเทอมใหญ่ใช่ป่ะ
เออ
เออช่วงแบบ ปิดเทอมใหญ่ summer summer ก็จะพาลูกไป
ก็เดี๋ยว อ่า
ทะเล ก็ไป
ก็เดี๋ยวมีเป็น story เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังดีกว่าถ้าใคร อยากฟังประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบยุค 90
ใช่ยุคแบบ ทะเลแรกของฉันป.4 ที่บางแสน และฉันก็ไปซื้อสร้อยหอยมา <laughs> คือทะเลเมื่อก่อนอ่ะต้องซื้อสร้อยหอยเว้ย
ห้อยไว้ตรงไหน
ห้อยกลัวแตก
ห้อยไว้ตรง
ใส่ถุงห้อยไว้ถ้าเป็นของฝากแต่ถ้านี้ก็คือใส่ของคือสวยมาก อะไรก็ไม่น่าภาคภูมิใจเท่าสร้อยหอย จริงๆเด็กไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ยังเป็นหรือเปล่าเวลาครูพาไปแบบทัศนศึกษา
ทุกวันนี้ก็ยัง เขาต้องมีบ้างเหรอใช่ไหม
สร้อยหอย
อารมณ์ของคนไปเที่ยวทะเลมันต้องอยากได้แบบของฝากอยากได้ที่มันเป็นที่ระลึกที่แบบ
ใช่
ซื้อไปแล้วไปห้อยไว้ตรงหน้าต่างอะไรพวกนี้บอก เดี๋ยวพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมมาจอดก็ใช้
คือแค่นี้ก็แบบ
เสียค่าบริการ250 บาทครับก็เป็นค่าไฟค่า
ใช่
บำรุงรักษาอะไรพวกค่าน้ำค่าไฟพวกนี้แหละครับ
แต่จะบอกว่าสถานที่อะไม่กว้างนะคะ
ก็ ใช่ครับ
ไม่กว้างเลยสถานที่คือแบบ อาจจะแคบกว่า ไปรษณีย์ด้วยเปล่าไปรษณีย์เขาค้ออีกเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ไปรษณีย์เขาค้อเราว่าจำกัดแล้วตรงนี้คือจำกัดกว่าอีกแล้ว คืออยากจะให้ทุกคนแบบโทรมาจองก่อนเพราะว่าคือแบบคุณลุงกับคุณป้าก็ค่อนข้างที่จะแบบมีอายุแล้ว
ก็อยู่กับ วิถีชีวิต บนรถตู้ของเรานะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนู่น
Campervan and Family เพราะว่าวันนี้มีลูกมาด้วย
เอออันนี้มีเจ้าคุณมาครับพี่โชกับน้องนายอยู่กับคุณยาย
ใช่
พอดียายไม่ให้มาด้วยพอดียาย
จริงๆไอ้เจ้าเนี่ยยายก็ไม่ให้มานะแต่ว่า
ใช่ นี่ก็กระโดดขึ้นรถมา
ใช่
พ่อกับแม่ก็เลยได้ พามาด้วย
เกินต้านทาน
อืม
เกินต้านทานของยายกับตาก็เลยหลุดมือค่ะ
ครับ
อะไร จริง
เจ้าไปเจ้า ไหน หาว่าเห็นเครื่องบิน
อืมค่ะ
ไม่เห็นเลย ขอคอยดูกันที่ไทย
ใช่
เจ้านายก็นั่งตักอยู่นะ
เหรอคะ
ใช่
ตัวเจ้าคุณตัวแค่นี้ เจ้านายตัวแค่นี้นั่งตักกันเหรอ
ใช่เจ้านายนั่งตัก
อืมแล้วหนูปวดขา
ไม่กลัว
โอ้เก่งจังเลยเขามีพื้นที่แล้วนอนก็เป็นอย่างนี้แหละเอาขาลงค่ะขาเขาไปทำงาน นอนได้แล้ว3 ทุ่มแล้ว
เจ้าห่มผ้ายัง
มาแล้วคุณแม่ก็ถึงแล้วเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ปิดไฟยัง
ไปแล้ว
นับถอยหลังดิ5
5
4
4 3 2 1
หนาวไหมลูก
ไม่ หนาว ร้อน
ร้อนเหรอโอ้โหข้างนอกหนาวไหม ยุงกัดเหรอ มันใช่ยุงหรือโดนอะไรแม่ แต่มันโปลกปกอยู่เนี่ย
ไม่รู้ ยุง
ไม่ใช่ยุ
มันเจ็บไหมลูกมัน
ง ไม่เจ็บ
คันไหม
ไม่คัน
อย่าไปเกานะ
คันเล็บคือมอเตอร์ไซค์
เล็บ <laughs> ดูรถดิเราจะเอานิ้วบังรถ บังบ้านหลังหนึ่งได้ไหม โอ้ แสดงว่าเราอยู่สูงไหม แล้วกลัวไหมกลัวความสูงไหม
เกลือ
<laughs> โอเค ตอนนี้เราก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ จะบอกว่าที่นี่ บรรยากาศดีมากครับ ก็เท่าที่สอบถามคุณลุงก็ แกบอกว่าบรรยากาศก็จะดีแบบนี้ตลอดทั้งเกือบทั้งปีนะครับ คงต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ ก็ขับรถออกมาจอดที่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ลงไปอาบน้ำเมื่อกี้ บรรยากาศดีครับทุกคนที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ประทับใจครับ บรรยากาศดีนะครับ วิวสวยแล้วก็ เส้นทางที่ขึ้นมาก็ไม่ถือว่าลำบากเท่าไหร่นะครับโอเค ยังไงก็ลากันไปด้วยบรรยากาศนะครับ สวยๆของ เขายายเที่ยงนะครับ ที่นี่ก็เขาเรียกว่าจุดชมวิวยายดาวนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับว่าเราจะไป เที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปจอดนอนที่ไหนกันต่อครับทุกคนบ๊ายบาย